สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับ ช่วงนี้จะมีดราม่าน้องอุ๋งอิ๋งเยอะมากเลยนะครับมีกลุ่มคนที่พยายาม เกาะแสงนะครับเกาะแสงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเข้ามาบูลลี่เข้ามาดราม่าต่างๆ เพื่อที่จะให้ตัวเองนะและกลุ่มก้อนของตัวเองมีแสงนะครับที่เข้ามาเกาะแสงของน้องอุ๋งอิ๋ง อย่างเช่นคนหัวล้านนักแต่งเพลงก็เหมือนกันนะครับ หิวแสงนะครับก็มาเกาะแสงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บอกว่ามาแนะนำ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับแต่ไม่ใช่นะครับความจริงแล้วคือการบูลลี่นะครับแล้วก็พยายามที่จะเอาน้องอุ๋งอิ๋งไปเปรียบเทียบกับน้องฮักแพง ศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน อย่าไปหลงประเด็นนะครับกลุ่มคนเหล่านี้มันไม่มีแสงนะครับต้องมาเกาะมา อ่า ที่ไหนมีแสงพวกเขาจะเกาะนะครับซึ่งเอาน้องฮักแพงมาเปรียบกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่มันคนละเกรดเลยนะครับ ยิ่งทำลายน้องฮักแพงนะครับ คนหัวล้านนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่เปรียบเป็นเพชรนะครับเพชรกับกรวดมันจะเทียบกันได้ยังไงนะครับกลุ่มคนเหล่านี้เขาไม่สนใจเลยว่า เขาจะมาก่อแสงในรูปลักษณ์แบบไหนนะครับเขาไม่คำนึงนะครับว่าจะออกมาลักษณะใดไม่ว่าจะเป็นการด้อยค่าหรือว่าจะออกมาแบบลบๆเขาไม่สนใจนะครับเขาเพียงแต่ว่าขอให้เขามีแสงนะครับ จึงเข้ามาพยายามบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับกลุ่ม เอฟ ซี ของน้องฮักแพงก็เหมือนกันนะครับพยายามที่จะมาก่อแสงมาบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งสารพัดเรื่องเลยนะครับแต่ความจริงแล้วนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับ เอฟ ซี เหล่านี้คือคนมืดบอด อ่าเป็นคนในอยู่ในลักษณะกลุ่มถุงดำนะครับไม่มีสติไม่มีปัญญาพอนะครับเขามองไม่ออกว่าเพชรกับกรวดมันต่างกันนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าผมบูลลี่ น้องเขานะครับน้องฮักแพงผมไม่ได้บูลลี่นะครับแต่ว่า เอฟ ซี ของเขากลุ่มของเขาเนี่ยพยายามผลักดัน น้องฮักแพงขึ้นมาเป็นตัวชูวงหรือว่าให้เด่นดังได้นะครับแต่ว่าตัวศิลปินเองน้องฮักแพงเองกลับไม่มีผลงานใดๆเป็นที่ประจักษ์ตาแก่บรรดา เอฟ ซี เลยนะครับเป็นแค่นักร้องฝึกหัดฝึกหัดเต้นฝึกหัดรำนะครับผลงานเพลงอะไรก็ไม่มีนะครับ คิดดูง่ายๆนะครับบอสโจก็รู้ว่าใครคือเพชรนะครับใครคือกรวดนะครับ อย่างลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือเพชรนะครับแม้แต่บอสโจก็ยังโพสต์เลยนะครับบอกว่ามือน้อยๆของล่านี่แหละสิพาพ่อนะครับพาพ่อปังพยุงพ่อไปนะครับ มือน้อยๆของเพื่อนนี่แหละสิประคองพ่อพยุงพ่อ ยามพ่อบ่มีแรงเดินนะครับนี่แหละเห็นไหมเพชรนะครับลูกสาวของบอสโจอุ๋งอิ๋ง น้องคือเพชรนะครับมีคุณค่าแค่ไหนสำหรับบอสโจผู้เป็นพ่อนะครับ มีความหมายสำหรับพ่อขนาดไหนนะครับพ่อเองยังโพสต์ถึงลูกสาวแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ของน้องฮักแพง กลุ่มก้อนคนที่พยายามผลักดัน น้องฮักแพงนะครับจงตาสว่างมองโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ กลุ่มของคนนี้พยายามเกาะกระแสนะครับเข้ามาบูลลี่น้องอุ๋งอิงยังไงก็ตามไม่สามารถที่จะทำให้น้องอุ๋งอิงนี่ drop ลงได้นะครับ แต่มันจะทำให้ศิลปินของคุณนี่ยิ่งไม่มีวันได้เติบโตจริงๆเลยนะครับ แม้แต่ผู้บริหารเขาก็มองเขาก็ดูอยู่นะครับ ศิลปินในเครือ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านเลยนะครับหากคนไหนที่ยังไม่มีผลงานพอไปที่ประจักษ์ไม่มีจุดขายใดๆ ทางองค์กรก็ไม่สามารถที่จะปั้น ให้มาเป็นตัวชูวงได้นะครับไม่สามารถที่จะออกเพลงให้ได้นะครับ มันมีคุ้มค่านะครับการที่จะทำเพลงทำอะไรให้นี่มันต้องลงทุนสูงนะครับ ในเมื่อลงทุนไปแล้วมันต้องได้รับผลตอบแทนหรือว่าคุ้มค่าในการลงทุนนะครับสำหรับน้องฮักแพงเองนี่ เป็นแค่ไม้ประดับนะครับจะไปเทียบอะไรกับหัวหน้าวงแบบน้องอุ๋งอิงนะครับบอสน้อยแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่คือเพชรแท้นะครับเพชรแท้กับกรวดนะครับมันไม่สามารถที่จะมาเปรียบเทียบได้ ก็น่าสงสารนะคนแก่นักแต่งเพลงนะครับ ใจไม่บริสุทธิ์นะครับบอกว่าออกมาติชมนะครับแต่การคำติชมนี่เหมือนเป็นลักษณะคำบูลลี่นะครับคำว่าเคียวนะครับจะให้น้องอุ๋งอิงนี่ร่านร่านเคียวเคียวเด้าเด้าเด้งเด้งเหมือนศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบนะครับแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับน้องอุ๋งอิงเขาคือเพชรครับเขาเกิดมาจากตัวเขาเองนะครับไม่จำเป็นที่จะ ต้องเด้งต้องเด้านะครับเต้นดุกดิกดุกดิกก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนะครับมันเทียบกันไม่ได้เลย สำหรับศิลปินที่กลุ่มคนเหล่านี้ พยายามเกาะน้องอุ๋งอิงนะครับเกาะแสงน้องอุ๋งอิงเพื่อจะให้ศิลปินของตนเองมีแสงใน ในโซเชียลนะครับแต่ว่ามันก็จะมีแสงได้ไม่กี่วันนะครับวันสองวันมันก็จะดับนะครับวันที่เข้ามาบูลลี่มาแซะเท่านั้นเองนะครับจะมีคนเข้าไปโจมตี นะครับจะมี เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงเข้าไปโจมตีกันมากมายแต่หลังจากนั้นวันสองวันมันก็จะดับไม่มีคนเข้าไปดูเลยนะครับเขาไม่ให้ค่าเลยนะครับไม่รู้คนแก่มาจากไหนไม่รู้ไม่มีคนรู้จักเลยนะครับ เพลงนี้ก็ไม่เคยมีคนรู้จักด้วยซ้ำนะครับน้องอุ๋งอิงเอามาร้องนะครับ ถึงได้จังหวะหิวแสงออกมาแซะนะครับออกมา ด้อยค่าน้องอุ๋งอิงแล้วก็เอาศิลปินของตนเองที่ยังไม่เป็น รูปเป็นร่างนะครับยังเป็นก้อนกรวดอยู่เลยเอามาเทียบกับเพชรเอามาเปรียบกับเพชรนะครับมันยิ่งทำให้ศิลปินของตัวเองนี่ไม่มีโอกาสได้เติบโตเลยนะครับไม่มีทางที่จะ ดังเท่าน้องอุ๋งอิงได้จริงๆนะครับ อยู่ในโลกแห่งความเพ้อฝันนะครับบรรดา เอฟ ซี ต่างๆของน้องฮักแพงนะครับอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะครับผมพูดตามจริงตามหลักความเป็นจริงนะครับศิลปินของท่านนะยังอยู่ใน ระดับฝึกหัดนะครับฝึกซ้อมฝึกเต้นนะครับฝึกร้องนะครับยังไม่ได้เป็นหัวหน้าชูวงแบบน้องอุ๋งอิงนะครับไม่ใช่ตัวดึงดูด ให้ เอฟ ซี ต่างๆเข้ามาดูเข้ามาชมเลยนะครับ วงสองก็มีก้อยชาลินีเป็นนางเอกชูวงอยู่แล้วนะครับและก็ดาวรุ่งนะครับม้ามืดก็คือม้ามืดที่มาแรงก็คือน้องหมิวรัชดาพรนะครับ มาเป็นกระแสนะครับส่วนศิลปินที่ท่านชื่นชอบพยายามผลักดันให้มาเป็นแนวหน้าอยู่ให้มีตัวตนในโซเชียลนะครับกลับทำกิริยามารยาทในทางลบๆนะครับมันกระดังในทางที่ลบมันไม่เหมาะนะครับที่จะเป็นศิลปินชูวงขึ้นมาได้นะครับ กิริยามารยาทต่างๆมันอยู่ในสายตาผู้บริหารนะครับเราไปฟังผู้บริหารพูดถึงน้องฮักแพงดูนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ จัด หรือว่าอุ้มฮักแพงขึ้นมาเป็นศิลปินชูวงได้นะครับ ไปฟังกันเลยนะครับจะได้สบายใจเนาะ
อืม ดูออกดูออกนะทำไมไม่ยอมทำเพลงให้น้องฮักแพงอ๋อฮักแพงฮักแพงฮักแพงเสียงถ้าถามผมเนาะไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยครับอยากให้น้องเนี่ย ผมยังดูไม่ออกว่าจะขายอะไรให้มันเด็ด ปล่อยทีเดียวแล้วจบ ผมไม่อยากปั้นสเปะสปะ อยากปล่อยทีเดียวเหมือนเหมือนโซเฟียตอนนี้ผมกำลังนั่งจับตาดูอยู่ที่แน่เนี่ยจากน้อง ฟังนะฮะฮักโอ้น้องเรื่องนี้หนึ่งฮักแพงอะต้องฟ้อนสวยๆหวานๆผมก็เห็นด้วยแต่มันขายได้ไม่หมด รสหวานอย่างเดียวคนไม่กินครับ อันนี้ผมกำลังดูอยู่ว่าอันนี้เห็นแล้วเต้นได้ละ จริตจากการ entertain เต้นไหมเนี่ยรอตรงนี้ก่อนครับแล้วปล่อยทีเดียวโอเคเนาะแล้วก็ ถามว่าน้องถูกหมดไหมก็ไม่หมด แต่น้องผิดหมดไหมก็ไม่ไม่ใช่ เด็กครับแต่บอกว่าโตแล้วถูก ผมโตขนาดนี้บางครั้งผมก็ยังผิดเลย เพราะนั้นอยู่ที่เขาครับถ้าเวลาพ่อ ทั้งสองคนแม่นุชด้วยเตือนแล้วเขาปรับปรุงนั่นแหละฮะคนให้คนให้โอกาสน้องจบนะ